สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนุ่นซีคานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Boy Collection ใหม่นั่นเองนะคะ นานๆทีจะทำออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าไม่เคยทำเลย ครั้งนี้ทำออกมาแล้วนะคะ ก็คือปี 2022 นั่นเองนะคะ ก็ทำ Boy ที่มีซับหนังออกมานั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง 2 ซับที่มันมีว่ามันแตกต่างกันแบบไหน แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ รุ่น Boy นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็น iconic ของทาง Chanel เขาเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ปรับราคาทุกปีนั่นเองราคาก็จะพุ่งขึ้นปื๊ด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 เลยนะคะทำให้ทุกๆคนนะคะ หันมาเก็งกำไรกับรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จุนะคะทำออกมามีหลายขนาดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ยอดฮิตที่สุดนะคะ ก็คือไซส์ 10 หรือว่าไซส์ medium นั่นเองนะ ก็จะเป็นไซส์สุดฮิตของสาวไทยเลย เพราะว่าเขาใส่ของได้เยอะเนาะ สะดวกสบายในการใช้แล้วค่อนข้างแบบถึกทนนั่นเองใช้ได้แบบเป็น10 ปีเลย แล้วก็คือยิ่งเก็บยิ่งใช้ก็ยิ่งได้กำไรนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่าจริงๆแล้วด้านในนะคะ เขาแตกต่างกันแบบไหนนะ อันนี้เรามาดูรุ่นปกติก่อนนะคะ นี่ปกติแล้วนะคะ Boy ที่เขาทำออกมานะคะ ข้างในเขาจะเป็นซับผ้าแบบนี้เนาะ จะมีเป็นผ้าอยู่ข้างในแบบนี้นะคะสำหรับซับผ้านะคะ ข้อดีของเขานะคะ ก็คือซับผ้าเนี่ยมันจะไม่เป็นรอย scratch นะคะ ที่เกิดจากของมีคมหรือว่าเล็บเราคมๆเวลาเราแบบว่าล้วงเข้าล้วงออกเวลารีบๆอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้ไม่เป็นรอย เพราะว่าน้องเป็นผ้านั่นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่พวกลิปเราใส่พวกแบบอะไรที่มันมีน้ำหรืออะไรเงี้ยมันจะสามารถเลอะได้แล้วมันก็เอาไม่ออก ก็คือจะเลอะไปเลยกระเป๋าก็เลยดูสกปรกอ่ะดูแบบเลอะเลยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เนื่องจากพอน้องเป็นผ้าเนี่ยมันจะมีความฝุ่นเกาะอยู่เต็มไปหมดเลย พอเราใส่ของแบบบ่อยๆ ใช้ไปเยอะๆสักพักนึงมันจะดูแบบเก่ามาก ข้างในจะแบบโหทำไมมันเก่าขนาดนี้เปิดมาอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเช็ดออกอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าฝุ่นมันจะฝังอยู่ในผ้านั่นเองนะคะ ข้อดีและข้อเสียของซับหนังนะคะ เรามาดูกันเลยนี่ซับหนังข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นหนังแบบล้วนเลยนะ ก็คือไม่มีผ้าเลยนะคะ ข้อดีของซับหนังคือเขาสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ ต้องบอกว่าหนังของเขามันเป็นหนังแท้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลย ถ้าเลอะลิปก็เช็ดออกเลอะอะไรก็เช็ดออกทั้งนั้นอะแต่ว่าต้องรีบเช็ดนะ เพราะบางทีมันเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบวิวัฒนาการของลิปอันแบบล้ำค่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันล้ำมากอะคือแบบว่ามันเช็ดไม่ออก เพราะว่าอยู่ปากเรายังเช็ดไม่ออกเลยนะคะ ก็มีนะ ถ้าเกิดว่าใช้ลิปประเภทนั้นก็อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงนะคะ แต่โดยปกติแล้วมันสามารถเช็ดออกได้ ใส่อะไรที่มันหกหรือมีน้ำอย่างเงี้ยสามารถเช็ดออกได้ แล้วน้องก็คือจะไม่กักฝุ่น พวกฝุ่นผงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันเกิดขึ้นเนาะ มันจะไม่เลอะเพราะว่าน้องเป็นหนังนะคะ แต่ว่าข้อเสียของน้องเนี่ยก็คือน้องเป็นรอยเล็บได้ง่ายสำหรับใครที่แบบชอบทำเล็บยาวหรือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดเพชรติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามันทำให้น้องแบบเป็นรอยได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันคนละแบบเรามาดูกันนะว่าการสะพายแบบไหนที่ทำให้น้องหลังหักนะคะ จริงๆมันเกิดขึ้นได้ 2 แบบนะคะสำหรับการสะพายนะ เดี๋ยวให้ดูแบบแรกสำหรับใครที่สะพาย cross body แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ชอบเอาไว้แบบข้างๆที่อยู่ตรงสะโพกแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือแบบทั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 บแบบเนี้ยทับไปเรื่อยๆนะตรงเนี้ยน้องก็จะมีความแอ่นได้นะคะหรือว่าใส่ของที่แบบหนักหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็คือจะไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็ถูกจำกัดด้วยขนาดของกระเป๋าอยู่แล้วเนาะมันใส่ของได้แค่นี้อันเนี้ยก็คือข้อหนึ่งนะคะที่จะทำให้น้องหลังหักได้เพราะว่าช่วงตรงบริเวณเนี้ยมันทับกับสะโพกนะคะคนที่ชอบสะพายสายคู่นะคะอันเนี้ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้น้องหลังหักเพราะว่าคนชอบสะพายสายคู่เขาจะลืมตัวนะเขาจะหนีบหนีบหนีบอย่างเงี้ยตลอดเวลาเราคิดว่าเราสะพายสายคู่เสร็จปุ๊บเราจะแบบเอ้ยดันน้องไว้ข้างหลังแบบนี้ทุกครั้งความเป็นจริงคือมันไม่นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถทำได้เนาะส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละก็จะหนีบไปหนีบมาหนีบไปหนีบมาทำให้มันแบบบี้นั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้น้องหลังหักตรงนี้นะคะ
การเลี่ยงก็คือทำแบบนี้นะคะก็คือเอาไว้ข้างหลังนะคะแต่ว่าเราก็มักจะลืมเนาะแล้วก็จะแบบทำแบบนี้บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่าแบบซื้อมาใช้อ่ะแบบไม่ได้แบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ไปนะคะไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าอนาคตอันไกลเลยเนี่ยยังไงน้องก็ยังกำไรอยู่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของพวกขอบมุมที่จะเกิดรอยเนี่ยต้องใช้เยอะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะมันถึงจะเป็นนะคะนอกนั้นก็คือไม่เลยนะคะถือว่าคาเวียที่เป็นบอยเนี่ยเขาทำหนังออกมาค่อนข้างแข็งถ้ารอย scratch รอยข่วนระหว่างช่วงหน้ากระเป๋าหลังกระเป๋าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะคะอีกข้อนึงนะคะของการที่แบบทำให้กระเป๋าเสียทรงนะแต่อันเนี้ยมันจะแบบไม่ใช่หลังหักนะแต่มันจะเป็นกระเป๋าแบบบี้แบนก็คือเวลาเราไปร้านอาหารบางทีก็ชอบวางกระเป๋าไว้ข้างหลังแล้วเราก็นั่งนั่งนั่งแล้วเราก็จะคิดอยู่ในใจเสมอว่าเราจะไม่ทับมันเด็ดขาดเพราะเราวางกระเป๋าไว้แต่ว่าเชื่อเถอะพอกินข้าวเสร็จก็คือแบนเพราะว่าทับตลอดแน่นอนต้องบอกเลยเพราะว่าอันเนี้ยเกิดจากประสบการณ์ตรงเพราะว่าทำเสมอคิดตลอดเลยนะว่ากระเป๋าอยู่ข้างหลังแล้วเราจะไม่มีทางทับแต่ถึงเวลาทับจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงนะเราจะไม่วางกระเป๋าไว้ที่เก้าอี้เพราะว่ายังไงคุณก็ทับอยู่ดีเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะเลยสวยๆเก๋ๆนะคะถึงใครจะว่าเราอวดก็คือช่างมันนะคะกระเป๋าเราไม่พังนะคะก็วางคู่จานข้าวเราไปเลยนะคะวางถ่ายรูปกับกาแฟไปเลยนะเก๋ๆนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้กระเป๋าไม่เสียทรงก็คือนี่เขาจะเป็นแบบฐานแข็งๆถามว่าจริงๆแล้วอะด้วยทรงของกระเป๋าเนี่ยมันใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วก็ พื้นเขาอะเขาทำออกมาได้ตึงแล้วก็หนาเนาะถ้าเกิดมันจะหย่อนจากการใส่ของอะมันแทบจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าที่เขาใส่อันนี้กันนะจริงๆมันไม่ได้ใส่ไว้เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักหรือว่าเพื่อที่จะกันรอยอย่างเดียวนะเขาใส่เอาไว้ดามด้านข้างแบบเนี้ยเวลาเราเผลอแบบไปทับอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะได้ไม่บี้กระเป๋าเราจะได้ไม่แบนลงไปนะอย่างน้อยก็ช่วย save กระเป๋าเราไม่ให้บี้ไม่ให้เสียทรงได้นะเพราะว่าถ้าเสียทรงด้านข้างตรงเนี้ยเราว่ามันทรงมันเสียไปเลยอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบเสียราคามากกว่าที่จะเป็นหลังหักด้วยซ้ำนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อที่ต้องระวังของบอยนั่นเองนอกนั้นก็สามารถใช้ได้ชิวๆเพราะว่าน้องราคาขึ้นปรับราคาทุกปีแน่นอนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนกับเรานะคะอยากให้นุ่นรีวิวใบไหนอยากรู้เรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ